ไฟไม่ชาร์จครับ ว้าว ไฟไม่ชาร์จครับ เอามาตรงนี้ไหม
มา
ไฟไม่ชาร์จไฟไม่ชาร์จสตาร์ทติดเปล่าวะ โอ้โห เสร็จแล้วครับ เปิดแอร์โอ้ร้อนไม่ไหว ร้อนมากครับ ตรงนี้ดีกว่า <coughs> ไฟไม่ชาร์จ เดี๋ยวหาช่างไดนาโมมาวัด ไม่ยอมอยู่ในที่ร้อนครับ กลัวร้อนครับ เกือบโดน วัดตรงไหนครับ โอ้สายดินหลวมเหรอ สายดินก็ไม่น่าหลวมแน่นอยู่
ใช้ได้ชาร์จไหม
วัดแบตจะวัดไดชาร์จทำไม วัดแบตว่าแอมมันพอไหม
วัดได้ชาร์จก่อนไหน
ไดชาร์จอยู่นู่น ข้าง ปลั๊กไฟอยู่ฝั่งนู้นจะวัดถึงไหมไม่ถึงหรอก เป็นได้เปล่าเนี่ย ไม่ดูดอ่ะ ดู ไฟช็อต เท่าไหร่12 เอง
19 แอมป์
ฮะ กี่แอมนะ
18
18หรอ
ลองเร่งดิ
มันเร่งอยู่ไหนอ่ะ เดี๋ยวเร่งให้ แล้วเท่าไหร่นะ
18.5 19 10 10.5
20ชาร์จเท่าไหร่18หรอ
ถ้าชาร์จเดินเบา18
8ง่ายง่ายถูกต้องแล้ว18เสียไม่ได้ชาร์จ
เดี๋ยวหรอก
เสียใจ วัดนี้ดู วัดแบตเตอรี่อ่ะ กินน้ำอีกโอ้มีกี่อันมี2 อันนะ โอ้ยมีหลายตัวเนี่ย โอ้มีสายไฟด้วยโอ้มีตัวเสียบอีก ไหนเอาด้วยนี่หน่อยนะนี่อยากได้รูปด้วยนะเอาหน้าเอาหน่อย
มาจากเขมร
<laughs>
ผมคนเขมร
คนเขมรเหรอโอ้อันนี้
ผมคนเขมร
จ้างเขมรมาวัด ไดชาร์จให้ครับ อันนี้เรียก
ผมเป็นคนเขมร
อันนี้เรียกอะไรเนี่ย วัดอันนี้เรียกอะไร แต่ก่อนมีไหม
คลิปแอม
โอ้คลิปแอม
คลิปแอม AC DC
อันนี้ใช้ได้ไหมหรือเสียแล้ว
โวล
ฮะ
DC AC
ใช้ได้ไหมหรือเสียแล้ว
ตอนนี้เป็นโวลต์ AC
โอ้ไหน
AC อยู่ต้องกดปุ่มนี้
โอ้ เป็นอะไร FC เป็น
ปุ่มมัน
FC ไหม KFC ไหม
อ้าวทำไมไม่ไป
โอ้เสียแล้วครับ
เดี๋ยว
คนจะช้าเนี่ย อย่าบอกว่าเสียนะมีเรื่องเลย
อันนี้เฮิร์ต
ฮะ
นี่ DC แล้ว
DC วัดไฟ DC บ่
นี่ DC
DC เป็นโวลต์เหรอ
โวลต์ DC
โวลต์ DC เอา เท่าไหร่
13.42
ใช้ได้ไหมงี้
เร่งเครื่องสิ
เอาให้ผ่านเนี่ย เร่งแล้วทำไมมันลดลงอ่ะ
ก็ลดลงแบตมันเต็มเหรอ
โอ้
มันก็ตัด
สามเท่าไหร่
13.4
3.4ใช้ได้อย่างงี้เนาะแบตไม่เสียบ่
ได้
เอาแล้วทำไมมันเหมือนหมดเร็วด้วยแบต วัด
มันเสื่อมแล้วมั้ง
แอมไหมแอมอะไร ดับไฟบ่
วัดแอมเลยวัดยังไงก็วัดให้ดูแล้วเมื่อกี้
ไม่วัดแบตอะ แบตเขาเรียกอะไร
วัดไปต้องใช้อีกเครื่องหนึ่ง
ค่าอะไร
CCR CCA ดับเครื่อง
CCA เขาดับเครื่องเหรอโอ้ต้องดับเครื่องก่อนครับ งั้นวัด CCA ไม่ได้ <coughs> ดับเครื่องก่อนครับ เครื่องมือครับ โอ้ย578 8578ซูซูกิสวยครับอันนี้562ครับ ศูนย์ส่งล้อครับ ไม่มีงาน โอ้ยย้ายมานั่งฝั่งนี้ดีกว่า work เลยวะ <coughs> ทำหน้าร้านใหม่ดีกว่าว่าไงไม่ work ต้องการเครื่องนี่ไหนว่าหายตัวนั้น ฮะ
หาย
อันนี้ซื้อใหม่เหรอ
ไม่
ไหนว่าที่บอกหาไม่เจอว่าหายไป ขยับไปทางนู้นร้อน อันนี้แหละต้องการตัวนี้แหละ ค่ามันกี่ CCA เท่าไหร่ค่ามัน ผมต้องชาร์จสองรอบแล้วนะ82บ่
มันเริ่มแล้วโอห์มมันสูง โอห์มถ้าโอห์มสูงอ่ะ
ฮะ
หมายความว่า
เสื่อมบ่
มันเริ่มเสื่อมแล้ว
โอ้ต้องเปลี่ยนใหม่อะ
มันก็ยังพอได้อยู่
ยังพอได้อยู่
เนี่ย
ไหน
ขีดมาได้กี่เปอร์เซ็นต์นี่40 กว่าเปอร์เซ็นต์
ต้องได้เท่าไหร่200 นะ
CCA นี่
ฮะ
จาก คือค่ามัน500 200 เออ
ข้าม 500ตอนนี้เหลือ200เหรอ โอ้แสดงไปแล้ว
มันก็สักครึ่งหนึ่งละ
ไม่เกินครึ่งเลยเน่าเลยแหละ <coughs> เนี่ยใช้ไม่ได้แล้วงั้น
12.7
ไอ้โวลต์ได้อยู่แต่ CCA ไม่ได้เหลือ 200 เองนะ
CCA มันเริ่มต่ำแล้ว เหลือ200
โอ้งั้นต้องเปลี่ยนละหาเงินเสียเงินอีกแล้วงานนี้
เนี่ยค่าโอห์มมันเริ่มสูงแล้วถ้าโอห์มต่ำๆเหมือนเคยของใหม่อ่ะค่าโอห์มจะต่ำ
เอาครับ
ต่ำ2 โอห์ม3 โอห์มนี่
ครับครับงั้นต้องหาเงินเสียเงินอีกแล้ว
มันยังสตาร์ทติดจะใช้มันไปก่อนนะ
มันรำคาญไง มีสายพ่วงเอาสายพ่วงมายืมเลย เอาไว้ในรถไป สายพ่วงอ่ะ ผมต้องใช้อ่ะ ผมไม่มีสายพ่วงเลยวันผมต้องให้
นู่นสายเชื่อม
ฮะ สายเชื่อมไฟฟ้าได้บ่ สายเชื่อมเหรอ เฟบทองแดง โอ้ยเสียดายได้แล้วครับ เดี๋ยวติดเครื่องดูว่าเสียไหม <coughs> ค่าแบตเหลืออยู่200 CCA ครับแดงว่าเน่าแล้ว เดี๋ยวปิดแอร์ก่อนครับแอร์ก็สตาร์ทเอ้ยเสียเงินอีกแล้วไม่มีตังค์ด้วย เจ้าของรถยิ่งไม่มีเงินอยู่มาเสียอีก เร่งไฟแรงๆหน่อย ไอ้ปกติมันไม่เนี่ยทำลานะ เครื่องนิ่งมากเลยครับใช้ได้อยู่ โอ้ นี่วันอาทิตย์ วันอาทิตย์วันอาทิตย์ โอ้ มีแต่รถใหม่ๆ ได้แล้วครับ